พามาชมครับก๋วยเตี๋ยวเรือเคลื่อนที่ อุดมก๋วยเตี๋ยวเรือ
ดังมากในบุรีรัมย์ค่ะ
ไหนเจ้าของ <laughs> โอ้
บุรีรัมย์ดังมากค่ะ
มันดังมากเลยอุดมก๋วยเตี๋ยวเรือ
ไหน
นี่เลยก๋วยเตี๋ยวเคลื่อนที่นะครับผมนี่ ก๋วยเตี๋ยวเรือเคลื่อนที่ก็ทำรถได้ ก็ดีนะครับผม ดีมาก ก็มีตามนี้นะครับธรรมดา40 บาทพิเศษ50กำเหลา50 80 101นะครับตามแล้วครับ ตามที่เราจะสั่งนะแล้วข้าวเปล่ามีข้าวเปล่าด้วยเยอะ นี่นะครับ ออกแบบได้ดีนะครับผม ก็เห็นตามงานตรงไหนก็อุดหนุนได้นะครับอุดม ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับผม เบอร์โทรนะครับ 0814536814 นะครับ ก็เป็น วันนี้ก็มาตามติด งานของนันทวันภาพยนตร์นะครับ นันทวันอยู่ทางนู้น งานใหญ่ๆนะเห็นตรงไหนก็อุดหนุนได้นะครับ
รับจัดเลี้ยงนอกสถานที่นะคะ
รับจัดเลี้ยงด้วยนะ
ค่ะรับจัดเลี้ยงนอกสถานที่ค่ะ
นี่ครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือขายดีเนาะขายดี
200 ค่ะก็โอเค
กำลังมาแรงอ่ะอย่างว่า <laughs> โอ้ออกแบบได้ดีออกแบบร้านเคลื่อนที่ได้เยี่ยมเลย
ค่ะ
นั่นน่ะ
ขอบคุณค่ะ
สองคนนะมาสองคน
ค่ะสองคนค่ะ
เข้ามาสองคนค่ะ
อ๋อ
มีคนมาส่งแล้วเขากลับไปแล้ว
อ๋อ
บ้านอยู่ใกล้ๆนี่
อืม
บ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่ตรงมาพงใกล้ๆค่ะบ้านหมู่บ้านเล็ก
ไหนตรงนี้นะ อ๋อโอ้แต่คันนี้เจ้าเดียวใช่ไหม
ๆค่ะ
ที่ออกแบบอย่างนี้นะใช่ไหม
มีเยอะแยะ
มีเยอะแยะ
ในเพื่อนเรามีขายหลายคนที่เป็นแก๊งฟู้ดทรัค
อ๋อ
ถ้าแบบ ใครสนใจติดต่อได้ทุกอย่างอ่ะ
ครับ
มีทั้งน้ำปั่นกาแฟแล้วก็สเต็กใช่ไหมอ้อยแล้วก็
ไม่หรอกที่ออกแบบก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้เนี่ย
ใช่มีคันเดียว
นั่นแหละมีคันเดียวเนาะ
ค่ะ
นั่นแหละไม่เคยเห็นตามงานใหญ่
ถ้าขายประจำก็คือจากคาสเซิลด้วยกันเลย
ๆอ๋อทางนู้น
คันนี้ด้วยจากคาสเซิลเสาร์อาทิตย์
อืม
เสาร์อาทิตย์ของเนวินนะคะ
เสาร์อาทิตย์โอ้
หน้าปราสาท
คัสเซิล
สนามพูดง่ายๆสนามฟุตบอลของ
สนามฟุตบอลสนามแข่งรถ <laughs> นี่นะครับก็มีขาย
ใช่ค่ะ
แต่ขายทางนู้นขายทุกวันไหม
ขายเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ขายเสาร์อาทิตย์
แล้วก็อันนี้เดี๋ยววันที่3ที่4ก็มีตูนบอดี้สแลมมีคาราบาวอะไร
ก็ไปขายนู้นนะ
ค่ะ
เดี๋ยว
เวลามีงานนี้เราก็ได้ค่ะ
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไป <laughs> ไปเที่ยวชมไปดู
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
<laughs> นี่นะครับผมตามนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือไม่ใช่ธรรมดานะครับอร่อย แอดมินก็กินบ่อยนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ก็เห็นตรงไหนอุดหนุนได้นะครับ อุดมก๋วยเตี๋ยวเรือนะฮะนี่นะครับ จัดงานนอกสถานที่ด้วยเนาะ โทร 081453684814 นะครับ 6814 ตามนี้นะครับ ตามเบอร์ ติดต่อสอบถามได้นะครับ
สนใจออกสถานที่ได้ค่ะ
อุดม ครับ อุดมก๋วยเตี๋ยวเรือ ขอบคุณครับผมที่เข้ามารับชม ครับ อ่ะลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ